มาก เนี่ยเราก็มันจะมีตัวนี้อยู่
อ๋อ
ตัวที่ไอ้ปุ่ม
หนูก็ว่าเวลาเขาสตาร์ต เขาสตาร์ตยังไง
เนี่ย
อ๋อ
แล้วก็ ต้องใช้แรงเยอะ ต้องใช้แรงเยอะหน่อย บางคันมันจะมี ที่เปลี่ยนเกียร์อยู่ตรงนี้
อ๋อ
อันนี้มัน
เอามาเห็นใกล้ๆ
แล้วแต่
กับรถอีแต๊กของ ของไทยเลยนะคะ
คันโยกคันที่ปล่อยเกียร์
อ๋อ ตัวนี้คือคันโยก
ค่ะคันปล่อยเกียร์มันจะมีบางคันมันจะมีอยู่ตรงนี้ อันนี้มันรุ่นเก่า
อ๋อใช่ ๆ หนูเคยเห็นบางคันเขาจะอยู่ข้างหน้าแบบนี้
ค่ะ อันนี้มันรุ่นเก่า
อันนี้อยู่ อยู่ข้าง อยู่ข้าง
แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนได้ให้เขาทำให้เปลี่ยนมาเป็น
ๆ แล้วแต่เราสะดวกใช่ไหมคะ ขับเก่งมากนะคะ ผู้หญิงก็ขับได้ สุดยอดเลย รถอีแต๊ก เนี่ย ช่องเล็ก
ตรงนั้นตกไหมนะหัวหน้า
ๆอย่างงี้ก็เข้าไม่ถึง